สวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปีนี้เป็นปีที่สองที่เทศกาลสงกรานต์บ้านเราเงียบเหงา และมีบรรยากาศในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย ต่อการอยู่ร่วมกันของหมู่มวลสมาชิกในครอบครัว พวกเราต้องช่วยกัน ก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ อย่าลืมสรงน้ำพระที่บ้านนะครับปีนี้พิธีรดน้ำผู้ใหญ่ต้องงดครับ หรือถ้าจะรดน้ำควรป้องกันโควิดให้ดี ล้างมือบ่อยๆ ทำความสะอาดเว้นระยะห่างให้ดีๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพรัก การทานอาหารร่วมกันทำได้ แต่ต้องเว้นระยะห่างระหว่างสมาชิกในครอบครัว เพราะการระบาดครั้งนี้เป็นการระบาดที่ใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เริ่มขึ้นในปีที่แล้ว และสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ติดง่ายกว่าเดิมแต่หลายบ้าน หลายครอบครัว ใช้ความรู้สึกเชื่อใจว่า คนในครอบครัวญาติพี่น้องไม่ติดเชื้อโควิดหรอก จึงไม่เว้นระยะห่าง ไม่ป้องกันตัวเอง ไม่สวมแมส ไม่ล้างมือบ่อยๆ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้โควิดระบาดมาก ในช่วงสงกรานต์ปีนี้ เพราะเชื้อโควิดมันไม่ได้บอกนะว่า ฉันจะติดคุณแล้วนะ คุณจะมีเชื้อโควิดแล้วนะ คุณจะรู้ตัวเมื่อคุณมีอาการ หรือเมื่อคุณไปตรวจหาเชื้อโควิดนั่นแหละครับการรวมกลุ่มสมาชิกในครอบครัวไม่ควรรวมกันนาน เพราะเราไม่รู้ว่าสมาชิกแต่ละคนมีประวัติในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง ประเด็นคือกันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลัง สำหรับสงกรานต์ปีนี้ถึงแม้จะอยู่ในบ้าน เติมความสุข หากิจกรรมดีๆทำ เช่น การดูหนังใน YouTube Netflix ทีวีหรือทางสื่อออนไลน์ต่างๆเติมความสุข เพิ่มรอยยิ้มในยามที่ภาวะไม่เป็นใจ ประเทศไทยต้องก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ได้ สวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ